หลังนะคะ
พรหมลิขิตบันดาลชี
ไป 1 2 3แตะ1 2 3 2 1 2 3แตะ1
พรหมเวลาพบกันคนใด
2 3 1 2 3 ขวา
ผมอยู่เป็นแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ
1 2 3ซ้ายอีกรอบหนึ่งแล้วเดินไปข้างหน้าค่ะ
ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ แต่ที่เป็น
หมุน 1 2 3แตะหน้า
พูดจริง
2 3ไปข้างค่ะ
แต่ไม่ได้พบเธอแต่ไม่ใช่ไม่อยากเจอฉันมีใจที่เพียงสร้างมา
1 2 3แตะ 1 2 3แตะซ้าย หน้า
มี
หมุน
เธอ
1 2 3แตะหน้า
แสนไกล
2 1 2 3แตะ
ไม่
ซ้ายนะคะ
หวัง
1 2 3แตะ
สัญญาเวลา
1 2 3แตะซ้าย
มาไกลไกล
หน้า 1 2 3แตะหมุน
ไม่ใช่ แท้
3แตะ1 2 3 2 1 2 3แตะ
จะดีและ
ไปข้างนะคะซ้าย
แต่ไม่ต้องจะสนใจ
ขวา
เปิดใจ
จังหวะมันจะเป็น1 2 3แตะนะคะหน้าค่ะ หมุน1 2 3แตะ1 2 3 1 2 3แตะ ไปซ้ายนะคะ1 2 3แตะ1 2 3แตะซ้าย หมุน1 2 3แตะหมุน2 3แตะ1 2 3แตะ
ที่
1 2 3
บูชา
ไปซ้ายค่ะ
เป็นนิพพาน
1 2 3แตะ 1 2 3ไปซ้าย
เส้นมาชี้ชะตาให้เราคู่กั
หน้า
น
แตะ1 2 3แตะ1 2 3แตะ1 2 3เตรียมไปซ้ายนะคะ
รู้สึก
1 2 3แตะขวา จังหวะเป็นแค่1 2 3แตะนะคะไปหน้าค่ะ แตะ1 2 3แตะ1 2 3แตะ
เธอมากมาย
ไปซ้ายนะคะ
ถูกหลง
ยอดเยี่ยมค่ะขวา
ไม่ไหว
แตะ1 2 3หน้าค่ะ แตะไว้แตะหมุน2 3แตะยอดเยี่ยมเลย
เป็นความ
แตะ 1 2 3แตะเดี๋ยวซ้ายนะคะ
ได้
1 2 3ขวาค่ะ
ทั้ง
ซ้ายอีกรอบหนึ่ง
กับฉัน
หน้า โอ้ยเก่งจังเลย